ครั้งนี้เพจที่นี่อ่างทองนะครับจะพาทุกๆคนมาเที่ยวกันในพื้นที่ของตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง กับสิ่งสำคัญของที่นี่คือ พระพุทธไสยาสน์อายุกว่า 100 ปี ที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารครับ กันที่วัดสุวรรณเสวริยารามตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทองครับเล่ากันว่าสร้างขึ้นโดยช่างฝีมือดี โดยมีตาทวดทองคำยายทวดสาหร่าย ตาทวดหมื่นจ่าโคชสาร และยายทวดขำ เป็นผู้ริเริ่มในการสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชา และเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านตลาดกรวด ส่วนพระวิหารงดงามด้วยฝีมือรังสรรค์ของช่างท้องถิ่นไทย ที่นำรูปแบบสถาปัตยกรรมตะวันตกมาผสมผสานด้วยนะครับ สะท้อนผ่านช่องเป็นซุ้มโค้งแบบฝรั่ง ดูทันสมัยสวยงามมากเลยครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะมากราบไหว้พระพุทธไสยาสน์ที่มีอายุมากกว่า 100 ปี ที่สร้างขึ้นโดยช่างฝีมือดีของชาวจังหวัดอ่างทองกันได้นะครับ ที่วัดสุวรรณเสวริยารามตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทองได้เลยครับ